สวัสดีครับ นี่สวนออโต้
สวนผัก
เรา
ใช่ไหมครับ
สวนผักครับ
อ่ะไปไปพาไปดู ตรงไหนอีกครับ
หมูนี่ครับ
โอ้นี่นะครับ เดี๋ยวไปดิอ่ะอันนั้นต้นอะไรลูก ต้นผักอะไร
ต้นหอมครับ
ต้นหอมเลยครับ อันนี้ผักกาดอะไร ผักกาดขาวเนาะ โอเค
ใช่ครับ
อันนี้ต้นผักอะไรลูก ผักอะไรครับ
ผักชีครับ
เออผักชี ผักชีลาวกับผักชีไทยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมอ่ะไปเดินต่อไป อันนี้ย้ายแล้ว อันนี้ผักอะไรครับ
ผักกาด
เนี่ยอันนี้ผักอะไรครับ ผักอะไร ก้มลงหน่อยหนึ่ง
ผักผักบุ้ง
อ่า ผักบุ้งเนาะ ที่โต้เรียนใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เออผักบุ้ง เอออ่ะเดินต่อไป อันนี้ต้นต้นอะไรต้นนี่ต้นอะไรเนี่ยนี่นี่ต้นอะไรเนี่ย ชี้ชี้ได้เข้าไป โต๊ะเข้าไป
ต้นพริกครับ
ต้นพริกเนาะ โอเค อันนี้ผักบุ้งอะไร ผักบุ้งโรงเรียนใครอ่ะ คุณครูให้ทำป่ะ ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม เอออ่ะนู่นมาเดินต่อ ผักครับ เดินเดินไปตรงนู้นลูก เดินขึ้นไป อันนี้ก็ผักหอมใช่ไหมลูก ผักหอมนี่ผักกวางตุ้งเนาะ เออ วันนี้พาชมสวนเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ